JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
Hello สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคนคะวันนี้นะคะก็ขอต้อนรับนักเรียนชั้นป .2 ห้องแตงกวานะคะ สู่รายวิชาภาษาอังกฤษกันค่ะ ซึ่งก็นักเรียนนะคะก็จะมาเจอกับคุณครูขวัญนะคะ ในรูปแบบของการเรียนออนไลน์กันค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะที่จะไปเรียนวิชาภาษาอังกฤษกัน อันดับแรกนะคะ นักเรียนก็ต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมก่อนนะคะ ทั้งอุปกรณ์การเขียนและใบงาน หนังสือวิชาภาษาอังกฤษ Let's Go นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆ เรานะคะจะไปทบทวนกันใน unit ที่ 3 นะคะ ที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ เป็นการทบทวนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับความสามารถคำกริยานะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเปิดไปที่หน้า 24 นะคะ ใน Student Book นะคะ ในหนังสือ Let's Go นะคะ เปิดกันหรือยังเอ่ยมากันที่หน้า 24 นะคะ เราจะไปอ่านคำศัพท์พร้อมๆกัน เด็กๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็อ่านออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ คำที่ 1 นะคะ ride a pony ride a pony. Number two, play the piano, play the piano. Number three, do a magic trick, do a magic trick. Number four, play hopscotch, play hopscotch. Number five, play with a yo-yo, play with a yo-yo. Number six, do a cartwheel, do a cartwheel. Number seven, do a somersault, do a somersault. Number eight, jump rope, jump rope. เอาละค่ะเด็กๆยังจำกันได้ใช่ไหมคะ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะเอาละค่ะ แล้วก็จะไปต่อกันที่หน้าต่อไปนะคะ ซึ่งเด็กๆก็ได้เรียนไปแล้วเช่นกันนะคะ เราจะไปทบทวนกันค่ะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 26 นะคะ คำศัพท์เกี่ยวกับ verb หรือคำกริยาต่างๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ Number 1 dance dance. Number 2 swim swim. Number 3 run run. Number 4 sing sing. Number 5 skip skip. Number 6 read read. Number 7 paint paint. Number 8 color color. เอาละค่ะเด็กๆ ได้อ่านตามคุณครูกันอยู่หรือเปล่าคะทีนี้นะคะ เราจะไปฟังการอ่านออกเสียงจากทางคลิปวิดีโอกันบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ และเด็กๆอย่าลืมอ่านออกเสียงตามคลิปวิดีโอด้วยนะคะ
Page 24. Let's learn. A.
เด็กๆอ่านออกเสียงตามกันด้วยนะคะ
Learn the words. Number 1.
Ride a pony.
Number 2.
Play the piano.
Number 3.
Do a magic trick.
Number 4.
Play hopscotch.
Number 5.
Play with a yo-yo.
Number 6.
Do a cartwheel.
Number 7.
Do a somersault.
Number 8.
Jump rope.
ต่อไปเราจะไปฝึกพูดเป็นประโยคกันนะคะ ตรงด้านล่างในหน้า
Page 24.
24 นะคะ
B. Make sentences.
Look at him. He can do a magic trick. Look at her. She can play the piano.
ดูที่หมายเลข1นะคะ ก็คือดูที่เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ Look at him เขามีความสามารถในการเล่นมายากล เราก็จะพูดว่า he can do a magic trick ส่วนหมายเลข2นะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ เราก็จะพูดว่า look at her หมายถึงให้ดูที่น้องผู้หญิงคนนี้นะคะ She can play the piano เขาสามารถเล่นเปียโนได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองไปดูกันในแต่ละหมายเลขกันนะคะ
Number 1.
Look at him. He can do a magic trick.
Number 2.
Look at her. She can play the piano.
Number 3.
Look at her. She can do a somersault.
หมายเลข3นะคะ She can do a somersault ก็คือสามารถตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ
Number 4.
Look at him. He can do a cartwheel.
หมายเลข4นะคะ Look at him, he can do a cartwheel ก็คือสามารถตีลังกาล้อเกวียนนั่นได้นั่นเองค่ะ เด็กๆ อย่าลืมอ่านออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราไปฟังการอ่านออกเสียงจากทางคลิปวิดีโอนะคะ ในหน้า 26 กันต่อค่ะ
Page 26. Let's learn more. A. Learn the words. Number 1.
Dance.
Number 2.
Swim.
Number 3.
Run.
Number 4.
Sing.
Number 5.
Skip.
Number 6.
Read.
Number 7.
Paint.
Number 8.
Color.
เด็กๆ อ่านออกเสียงตามกันด้วยนะคะ แล้วก็มาดูด้านล่างค่ะ เราจะมาแต่งประโยคนะคะ บอกความสามารถของพวกเขานะคะ ว่าเขามีความสามารถอะไรบ้าง
Page 26. B. Make sentences.
They can read.
Number 1.
They can read.
หมายเลข1นะคะสองคนนี้นะคะ แอนดี้กับเจนนี่นะคะ พวกเขาสามารถอ่านหนังสือได้ เราก็จะแต่งประโยคได้ว่า they แทนพวกเขาทั้งหลายนะคะ can แล้วก็ read นะคะ they can read ต่อไปค่ะ หมายเลข2ค่ะ
Number 2.
They can paint.
หมายเลข2นะคะ they can paint พวกเขาสามารถทาสีรูปภาพได้นั่นเองค่ะ
Number 3.
They can color.
Number 3 นะคะสองคนนี้นะคะ สามารถระบายสีได้ they can color เด็กๆ อย่าลืมอ่านออกเสียงตามด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปดูคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำกริยาเพิ่มเติมกันนะคะ เผื่อที่เด็กๆ เนี่ยจะได้ทำในใบงานกันได้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เราไปดูกันทีละคำนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามกันด้วยนะคะ คำที่ 1 ค่ะ C L I M B climb แปลว่าปีน Number 2 C L O S E close แปลว่าปิดนะคะ Number 3 C O O K cook แปลว่าทำอาหารค่ะ Number 4 cry C R Y cry ร้องไห้นะคะ Number 5 นะคะ หมายเลข 5 dance อันนี้เราเรียนแล้วนะคะคำว่า dance แปลว่าเต้นค่ะ Number 6 นะคะ drink drink D R I N K drink แปลว่าดื่มค่ะ Number 7 E A T eat แปลว่ากินนะคะ Number 8 นะคะ G I V E give แปลว่าให้ค่ะ Number 9 L A U G H laugh laugh นะคะ แปลว่าหัวเราะค่ะ laugh นะคะ Number 10 L I S T E N listen แปลว่าฟังค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ คำที่ 11 ค่ะ O P E N open ตรงข้ามกับ close เมื่อกี้นะคะ ก็คือแปลว่าเปิดค่ะ Number 12 P L A Y play แปลว่าเล่นนะคะ ซึ่งในประโยคนี้นักเรียนก็ได้เรียนมาแล้วนะคะอย่างเช่น play the piano เล่นเปียโน หรือ play with a yo-yo นะคะ เล่นลูกดิ่งนั่นเองคำว่า play นะคะ ต่อไป number 13 pull P U L L นะคะ pull แปลว่าดึงค่ะ Number 14 push P U S H push แปลว่าผลักนะคะ Number 15 อันนี้คำนี้เราก็เรียนแล้วนะคะ read R E A D read อ่านนะคะ Number 16 R I D E ride อันนี้เราก็เรียนแล้วนะคะ เช่น ride a pony ขี่ม้านะคะ ride ก็แปลว่าขี่นั่นเอง Number 17 อันนี้ก็เรียนแล้วเหมือนกันนะคะ R U N run วิ่งนั่นเอง Number 18 คำนี้ก็เรียนแล้วค่ะ sing S I N G sing นะคะ แปลว่าร้องเพลงนั่นเองค่ะ Number 19 sit down sit down S I T D O W N นะคะ แปลว่านั่งลงค่ะ sit down Number 20 sleep อันนี้เราก็เรียนแล้วเช่นกันนะคะ sleep แปลว่านอนนั่นเอง S L E E P sleep นอนค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ คำที่ 21 ค่ะ ตรงข้ามกับ sit down นะคะ ก็คือ stand up stand up แปลว่ายืนขึ้นค่ะ S T A N D U P นะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 22 ค่ะ talk T A L K talk แปลว่าคุยค่ะ 23 ค่ะ think T H I N K think แปลว่าคิดนะคะ Number 24 throw T R T H R O W นะคะ throw แปลว่าขว้างหรือปาค่ะ Number 25 นะคะ number ที่ 25 นะคะ turn off T U R N O F F นะคะ turn off แปลว่าปิดค่ะ ใช้กับเครื่องไฟใช้ไฟฟ้า เช่น เราจะบอกว่าปิดไฟ turn off the light หรือปิดทีวี turn off the TV อย่างนี้เป็นต้นนะคะ Number 26 ค่ะ ตรงข้ามกับ turn off นะคะ ก็คือ turn on แปลว่าเปิดนั่นเอง T U R N O N ค่ะ turn on นะคะ ต่อไปค่ะ number 27 walk อันนี้เราก็เรียนแล้วนะคะ W A L K walk แปลว่าเดินค่ะ Number 28 wash W A S H wash นะคะ แปลว่าซักหรือล้าง เช่นเราบอกว่าสระผมนะคะ wash my hair อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือล้างจาน wash the dish นะคะ เป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ 29 watch TV watch เป็นคำกริยานะคะ แปลว่าดู ก็คือดูทีวีนั่นเองค่ะ W A T C H นะคะ watch ต่อไปค่ะ หมายเลขสุดท้ายนะคะ คำที่ 30 number 30 write W R I T E write แปลว่าเขียนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ถ้านักเรียนดูไม่ทันนะคะ ก็สามารถย้อนกลับคลิปวิดีโอนะคะ ไปอ่านซ้ำที่คุณครูขวัญนะคะ อ่านให้นักเรียนฟังได้นะคะ เป็นการฝึกอ่านไปอีกหนึ่งรอบได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเด็กๆได้จำคำกริยาเหล่านี้ได้มากแค่ไหนนะคะ เราจะไปลองตอบกันคำถามกันค่ะ มาดูที่ภาพแรกนะคะ ภาพแรกที่เห็นอยู่นี้นักเรียนคิดว่าเขากำลังทำอะไรอยู่คะ เป็นคำกริยาก็คือเขากำลังดื่มใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าดื่มเนี่ยได้แก่คำว่าอะไรนะ ใครจำได้บ้างเอ่ย ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะ คำว่าดื่มก็คือ Drink ตอบถูกกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะ drink D R I N K นะคะ drink ค่ะ แปลว่าดื่มค่ะ ไปดูที่ภาพต่อไปกันเลยนะคะตอนนี้ในภาพนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่นะ เขากำลังฟังใช่ไหมคะ ก็คือคำว่าฟังนั่นเองเป็นคำกริยานะคะ คือคำว่าอะไรจำได้ไหมเอ่ย ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะ ก็คือคำว่า listen L I S T E N ค่ะ ไปดูกันที่ภาพต่อไปนะคะภาพนี้นักเรียนเรียนแล้ว น่าจะต้องทำได้แน่นอนนะคะ ภาพนี้ก็คือขี่ม้าใช่ไหมคะ เราจะเอาคำว่าขี่คำเดียวนะคะคำว่าขี่ก็คือคำว่าอะไรนะคะ ทุกคนเรียนแล้วต้องจำได้แน่ๆคำว่า ride ถูกต้องค่ะ ride นะคะ R I D E ride นะคะ แปลว่าขี่นั่นเอง ไปกันที่ภาพต่อไปค่ะโอ้คนนี้กำลังหัวเราะนะคะ หัวเราะก็คือคำว่า laugh นะคะ laugh ก็มาดูนะคะว่าคำว่าหัวเราะใช่หรือเปล่า ถูกต้องค่ะ laugh นะคะ L A U G H laugh นะคะ ต่อไปค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะภาพนี้ค่ะ เขากำลังทำอะไรอยู่นะกำลังคิดใช่ไหมคะคำว่าคิดเมื่อกี้ได้พูดไปแล้ว มีใครจำคำนี้ได้บ้างคำว่าคิดก็คือคำว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกเฉลยนะคะเราไม่ให้เด็กๆคิดนานค่ะ เราจะไปเฉลยกันเลยค่ะคำว่า think T H I N K think think แปลว่าคิดนั่นเองนะคะเอาละค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ได้เรียนคำศัพท์ไปมากมายเลยนะคะ ซึ่งคุณครูขวัญนะคะ ก็ฝากใบงานให้เด็กๆได้ทำนะคะ ในเรื่องของคำกริยานะคะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะอันนี้นะคะครูขวัญก็จะมีภาพมาให้นะคะ แล้วก็จะมีคำศัพท์ซึ่งอยู่ด้านบนนะคะ ให้เด็กๆนั้นเลือกคำศัพท์เนี่ยมาใส่ให้ตรงกับภาพนะคะว่ามีความหมายตามภาพว่าอะไรให้ตรงกันนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆจะระบายสีตกแต่งในภาพนี้ให้สวยงามก็ได้นะคะเอาละค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วค่ะ ก็ครูขวัญนะคะก็ฝากให้เด็กๆนะคะ ไปทำใบงานที่ได้รับไปด้วยนะคะ และเปิดเรียนมาเราก็นำใบงานนี้มาส่งให้คุณครูด้วย อย่าลืมทำใบงานและทบทวนคำศัพท์ ท่องคำศัพท์บ่อยๆ ทุกๆวันด้วยนะคะ เด็กๆจะได้เป็นเด็กที่เก่งภาษาอังกฤษมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ แล้วเจอกันที่โรงเรียนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.